สวัสดีค่ะทุกคน แวะไปกินข้าวมาค่ะ ก็ ตอนแรกคิดว่าจะพักจากเกมนี้แต่ว่าอยากลองดูว่าด่านที่มันเป็นเวฟเนี่ยมันเป็นยังไง Eternal Trial ไหนเดีย นี่คือให้เลือกด่านเหรอคะ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าลองเลือกดู เป็นด่านนี้เหลืองๆ แบบนี้อย่างกว้างอะ จำได้ว่ามันมีท่าเรือใช่ไหม เราไปอัพบ้านกันสักหน่อยนะเพื่อ ความสิริอุ๊ยเหมืองเหรอ เลิศ ตั้งแต่ด่านแรกเลยเหรอเนี่ย อ่ะ <coughs> เมื่อกี้เราได้เป็นหนังสือเวทใช่ไหมคะมันจะยากๆหน่อยนะเนี่ย โอ้โหเกือบตาย ตอนนี้มีธนูสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งจากทางนี้ ถ้าธนูเหรอ มันกี่ด่านอะ3ด่านเองอะค่ะ เหรอมัน3ด่านเหรอ <coughs> เล่นเป็นนักเวทสายพริ้วไหวมาก เรียบร้อยอ่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก มีหนอนที่ระเบิดตัวเองดังนั้นเราอาจจะต้อง มันไม่มีไอ้นี่เลยเหรอบ้านที่เป็นแบบ นักธนูอ่ะ ไม่มีอ่ะ ณ stage 1ฮะ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเป็น wave มันไม่ได้อยู่ map เดิมตลอดไป แต่มันคือเล่นตามที่กำหนด ก็ดีนะ ไม่จำเจ แสดงว่าสมมติว่ามี4ด่าน เราก็ต้องเลือก แหล่งทำเงินที่ มันได้เงินเลยอะดิ แบบอย่างท่าเรือมันก็ใช้เวลามากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าท่าเรือมันลงไป4เมตรใช่ปะกว่าจะได้เงินคืนก็แบบ นานโข แต่มันก็ไม่มีอะไรให้ลงแล้วอะดูดิ มาค่ะ ชุบชุบ กินเวลาหน่อยแต่ว่า ได้อยู่ น่าจะต้องเพิ่มเงิน มาค่ะ ลีลาพริ้วไหวดุจสายลมเนี่ยไปดูซิของไอ้ที่มันตัวหนากับตัวบินนะ อันท้ายแหละ หกอะค่ะ อ่ะดูดิ มันด่านแรกๆมันยังไม่ยากนะ ใช่ไหม ป่านหรอ โอ้โห ไม่ชอบอันไหนทั้งนั้นเลยอะ อ่ะอันนี้ละกัน ต้อง ตั้ง ที่อยู่ที่กินก่อน มาเรียบร้อยไปค่ะ ตายมันจะตาย อ่อนนี่มันเบานะเนี่ย เหวี่ยงรอบจริงแต่เบา อยากให้บาร์เบเรียนอยู่ตรงนั้นไป เดี๋ยวเราอยู่ทางนี้ อ้าว ได้ไหม ได้ เลิศเลิศ มี5เทิร์นนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเร็วอ่ะ ไม่นะ จริงจังมากค่ะ เล่นเกมนี้ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ เกือบจะด่านท้ายแหละ ข้างบน 13เลยเหรอ ที่ ตั้งแพ้อะไรอันเนี้ย ก็ เราอยู่ตรงนี้ไหม อือฮึ มีเหมืองด้วยเนี่ย ตั้งเทิร์นนี้ไม่น่าคุ้มมึงเนี่ย เอา มาค่ะ เรียบร้อยคืนสุดท้าย เกมมันเล่นแปลกๆเนาะ มันแบบไม่ได้อยู่ใน wave เดียวกัน แยก wave กัน แล้วมันก็แบบ ตุ่ม ตีมอนไวเหรอ อ่ะ มา ตรงนี้มีแมงมุมมา7ตัว ก็ น้องๆคนนี้ให้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันยิงถึง เอาอะไรดีนะ Cool down activity หรอ โอเค นี่แล้วกัน เรียบร้อย 3 เศษ โอ้โห เหมือนเวฟมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นเทพสายฟ้าเหรอ เราชอบอันนี้มากกว่า ชอบไม้ ปืนเลเซอร์ ฉันชอบปืนเลเซอร์มากกว่า ไหนดูสิคะ อ๋อ อีด่านนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเหลือเกิน คือกำลังคิดนะ ว่าถ้าเวฟมันแบบรีบขนาดนี้ เรา ไม่ก็ท่าเรืออันนึง มี7อันนี้คุ้มอยู่ค่ะ เหมืองไว้อีกอันนึง โอเคค่ะ เรียบร้อย เราว่าเราต้องไป นี่เราเป็นเทพอะไรเนี่ย มา มันมุ่งไปหาเหมืองเลยอะ ต้องมีไอ้นี่ปะวันนี้ไม่ได้เงินเลย ยากนะคะเนี่ย ยากมาก นี่มีกรงล้อกับ แมงมุมที่วิ่งไวมาก เหมืองไม่ได้อีกแล้วอ่ะทำไงอ่ะ ไม่มีเงิน ไม่น่า work ไม่น่า work จริงๆอันเนี้ย รอดไม่รอดไม่รู้ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไม่เหมืองไม่เคยทันเลยสักคืน ถ้ารั้วแตกตอนนี้คือแบบ ไม่น่ารอด มาโลก เหมือนมันเร็วแค่ต้องตั้งรั้วไว้ วันนี้เราอาจจะเล่นเกมนี้นานไปนะ เหลืออีก4เหรียญกับ2 turn หรอ เอาอะไรดี พวกนี้ก็อัพไม่ได้ด้วยแฮะ เราไปกันด้านข้างกันดีกว่าค่ะ อ่ะ ใช้7เหรียญในการ double อันนี้หรอ เรียบร้อยหมดยังอันนี้คือ Oh my gosh ดูทางซ้ายสิ โอ้ทางนี้น่าเป็นห่วงมาก นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนี้กัน อ่ะเหลือ2เหรียญทำอะไรไม่ได้แหละไปลุย นี่มันแปลกว่ะ น่ากลัวม ก โอ้โห เป็นปุ๊บตายปั๊บ น่ากลัวมากเลย <laughs> ดูดิ ล่อมันออกจากบ้านกัน นะด่านที่4แล้ว แค่นี้ก็ใช้เวลาไป38นาที โอ้โห พักก่อน เอาค่ะนี้เราลองเล่นให้ดูเนาะว่าตัวแบบ trial มันเป็นยังไง มันคือแบบตอนแรกคิดว่ามันเล่นด่านหนึ่ง แล้วก็ยืนรับมือกับเวฟไปเรื่อยๆ แต่ว่า มันไม่ใช่ มันคือแบบว่าการเล่น เล่นแล้วเปลี่ยนด่าน ซึ่งมันไม่ค่อยต่อเนื่องยังบอกไม่ถูก มันอาจจะไม่เหมือนเวฟที่เราเคยเล่นกันมาเนาะ แบบว่ามันจะเป็นด่านหนึ่งแล้วก็เล่นเป็นจบอะไรเงี้ย อัปเกรดไปเรื่อยๆ แต่อันนี้คือเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆ มันก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่ง มัน เรียกว่า เงินก็น้อยอ่ะ มันแอบยากนิดนึงค่ะ โอเค เอาล่ะค่ะ หวังว่าใครที่ยังไม่ตัดสินใจซื้อก็ลองไปหามาเล่นดูนะคะ แล้วพบกันใหม่เกมหน้าหรืออาจจะ part หน้าค่ะ บาย